ธรรมะวันละนิดชีวิตแจ่มใส วันนี้ก็จะได้พูดในเรื่องของความสุขกับความทุกข์ ทั้งสองอย่างนี้ มันก็เกิดขึ้นอยู่ในใจของเรา ความสุข ก็ทำให้จิตใจนั้นเกิดความผ่องใสเกิดความสดชื่นเบิกบาน ถ้าความทุกข์ จิตใจก็เกิดความห่อเหี่ยวสับสนวุ่นวาย ทั้งความสุขและก็ความทุกข์ มันก็ไม่จีรังยั่งยืน นะสุขก็สุขอยู่ได้กับเราไม่นาน ทุกข์ ก็อยู่กับเราได้ไม่นาน นะถึงเวลามันก็ผ่านไปมันเป็นอยู่อย่างนี้ นะมันเกิดมันดับ มันเป็นอย่างนี้ของมันเอง ฉะนั้นสิ่งที่ เราได้แลเห็นถึงสัจธรรมแห่งชีวิต นั่นก็คือพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงตรัส เอาไว้อย่างชัดแจ่มแจ้ง เมื่อเราเกิดมาแล้วก็ต้องตกอยู่ในกฎของไตรลักษณ์ ไม่มีใครสามารถที่จะหนีพ้นไปได้ อาจจะหนีอื่นหมื่นแสนในโลกพอย้ายโยกหลบหลีหนีพ้นได้ แต่จะหนีหนึ่งซึ่งมีชื่อคือหนีตายหนีไม่ได้ไปไม่พ้นสักคนเดียว เมื่อเกิดมาแล้วถึงเวลาก็แก่ พอถึงเวลาแก่ก็มีความเจ็บป่วยครอบงำ บางญาติบางโยม นะเห็นยูกยานี่ก็ มากมายเป็นถุงใหญ่ๆนะจะมองเห็นญาติโยมที่อยู่รอบเรียงเคียงข้างอาตมานี่ก็ ถึงเวลากินข้าวเช้าเสร็จก็ต้องกิน ยา นั่นก็แสดงว่า เรานั้น มีพระรัตนตรัยที่พึ่งคือพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งพระธรรมเป็นที่พึ่งพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง แล้วก็อีกประการหนึ่งขาดไม่ได้เลยนะก็มียาเป็นที่พึ่ง นะตั้งแต่เส้นผมจดปลายเท้า นะเดี๋ยวก็เป็นโรคนั้นเดี๋ยวก็ป่วยเป็นโรคนี้มากมายหลากหลาย ไปดูในโรงพยาบาลนะเขาก็มีมากมาย นะเดี๋ยวโรคกระดูก โรคตับไตไส้ปอดโรคคอโรคตาโรคหู นะแต่ละโรคก็มีมากมายนะเขาก็จำแนกออกไปเป็นตึกเป็นตึกไป นี่แสดงให้เห็นว่า ร่างกายเราเกิดมาแล้วก็มีแต่ความทุกข์นะ นะเกิดมาแล้วเราก็เลยเห็นสภาพร่างกายมันไม่เที่ยง มาถึงเวลามันก็ป่วยพอป่วยสุดท้ายปลายทางมันก็ต้องล้มหายตายจากกันไป ฉะนั้นเรายังมีชีวิตมีลมหายใจอยู่ก็ไม่ควรที่จะประมาท สร้างคุณงามความดีประกาศคุณงามความดีให้กับตน นะซึ่งถ้าเราได้สร้างความดีแล้ว เราก็ไม่ร้อนใจนะทั้งโลกนี้และก็โลกหน้า ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านผู้ฟังทั้งหลายก็เจริญพร